สวัสดีค่ะช่วงนี้มีข่าวเรื่องพนักงาน NVIDIA ที่แบบว่ากลายเป็นเศรษฐีเงินล้านกันเยอะมาก ดังมากเลยนะคะ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันค่ะ จากหลาย ๆ แหล่งข้อมูลเลย ทั้งบทวิเคราะห์ บทสนทนาออนไลน์ แล้วก็มีกรณีศึกษาด้วย เพื่อจะทำความเข้าใจว่า เอ๊ะ เขาทำกันได้ยังไง โดยเฉพาะเรื่องหุ้นของบริษัทนี้แหละค่ะ ที่เป็นเหมือนหัวใจสำคัญเลย
ใช่ครับ เรื่องหุ้นนี่เป็นปัจจัยหลักจริง
ค่ะ ภารกิจวันนี้ของเราก็คือจะมาดูกันว่าพนักงาน NVIDIA เขาได้ผลตอบแทนจากหุ้นยังไง มูลค่ามันเพิ่มขึ้นไปขนาดนั้นได้ยังไง แล้วก็จะมีตัวอย่างจริง ๆ มาให้ดูกันด้วยนะคะ บางเคสมีเป็นมูลค่าเงินบาทให้เห็นภาพชัดๆ กันไปเลย งั้นเรามาเริ่มที่กลไกสำคัญกันก่อนเลยดีไหมคะ ว่าอะไรคือเครื่องมือที่ทำให้พนักงานได้ประโยชน์จากหุ้นบริษัทคะ
ครับ หลักๆ เลยเนี่ยมันจะมีอยู่ 2 ส่วนครับผม ส่วนแรกที่เราเรียกว่า แผนซื้อหุ้นพนักงานหรือ ESPP คืออันนี้พนักงานจะสามารถใช้เงินเดือนตัวเองส่วนหนึ่ง อาจจะ 10%หรือ 15%เนี่ยไปซื้อหุ้นบริษัทได้ แต่ซื้อในราคาพิเศษนะครับ คือได้ส่วนลด 15%จากราคาตลาดณวันที่ซื้อ
อ๋อ ลด 15%เลยเหรอคะ ก็ถือว่าได้เปรียบตั้งแต่ต้นเลยนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งคือ stock grant อันนี้คือหุ้นที่บริษัทให้มาเลย แต่มันไม่ได้ให้มาทั้งหมดทีเดียวนะครับ มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า vesting period หรือระยะเวลาทยอยให้สิทธิ์ ส่วนใหญ่ก็ประมาณ 4 ปีครับ คือพนักงานจะค่อยๆ ได้รับสิทธิ์ในหุ้นนั้นไปเรื่อยๆ ตามเวลาที่ทำงานกับบริษัท
เหมือนเป็นแรงจูงใจให้อยู่กับบริษัทนานๆ ใช่ไหมคะ ที่เขาชอบเรียกกันว่า กุญแจมือทองคำอะไรแบบนั้น
ประมาณนั้นเลยครับ มันช่วยให้พนักงานรู้สึกผูกพัน แล้วก็อยากอยู่กับบริษัทในระยะยาว
แล้วที่ทำให้สองอย่างนี้มันแบบว่า ทรงพลังมากๆ ก็คือ ราคาหุ้น NVIDIA เองที่มันพุ่งขึ้นแบบ โอ้โห ข้อมูลบอกว่าขึ้นไปถึง 3,776%ตั้งแต่ต้นปี 2019 นี่จริงเหรอคะ
ครับ ตัวเลขนั้นถูกต้องเลยครับ ถ้าเทียบง่ายๆนะครับจากประมาณ 14 ดอลลาร์ตอนตุลาคม 2022 พอมาถึงช่วงที่ข้อมูลนี้ออกมา ราคาไปเกือบ 107 ดอลลาร์แล้วครับ
โห เพิ่มขึ้นเยอะมากจริง ๆ
ครับ พอเอากลไก ESPP กับ Stock Grants มารวมกับการเติบโตของราคาหุ้นแบบนี้ ผลลัพธ์มันก็เลยน่าทึ่งมาก มีผลสำรวจปี 2024 นะครับ ถึงแม้จะเป็นกลุ่มตัวอย่างแค่ประมาณ 3,000 คนจากพนักงานทั้งหมดเกือบ 30,000 คน แต่ผลคือ 76-78%ของคนที่ตอบแบบสำรวจ กลายเป็นเศรษฐีเงินล้าน เป็นดอลลาร์สหรัฐนะครับ
เกิน 75%เลย
ครับ แล้วคนที่อยู่มานานหน่อยสัก 5 ปีขึ้นไป ส่วนใหญ่เลยถือหุ้นมูลค่าหลายล้านดอลลาร์กันทั้งนั้น
สุดยอดจริง ๆ ค่ะ ทีนี้ลองมาดูตัวอย่างจริงกันบ้างดีกว่าค่ะ มีเคสหนึ่งที่น่าสนใจมาก เป็นพนักงานระดับกลาง ไม่ใช่สายวิศวกรด้วย เขาเข้าร่วม ESPP แล้วก็ถือหุ้นไว้นานมากมาก18 ปี ไม่เคยขายเลย อันนี้มูลค่าไปถึงไหนคะเนี่ย
ครับ เคสนี้ถือว่าสุดยอดจริง ๆ ผลลัพธ์คือหุ้นที่เขาสะสมมา 18 ปีเนี่ย มีมูลค่าสูงถึงประมาณ 62 ล้านดอลลาร์สหรัฐ
62 ล้านดอลลาร์
คิดเป็นเงินไทยก็ราวๆ 2,200 ล้านบาทครับ
โห 2,200 ล้านบาท ไม่ธรรมดาเลยจริง ๆ ค่ะ แต่ก็ต้องย้ำนะคะว่าอันนี้คือแบบกรณีพิเศษมาก ๆ เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ต้องย้ำเลยว่าเป็นข้อยกเว้นที่น่าสนใจ เพราะส่วนใหญ่แล้วพนักงานก็มักจะขายหุ้นออกมาบ้าง อาจจะเพื่อใช้จ่ายหรือเสียภาษี การที่คนคนหนึ่งจะถือยาว 18 ปีโดยไม่ขายเลยเนี่ย มันต้องอาศัยความอดทน วินัย แล้วก็ความเชื่อมั่นในบริษัทสูงมาก ๆ จริง
เข้าใจเลยค่ะ คือเป็นตัวอย่างที่แสดงให้เห็นพลังของการลงทุนระยะยาวจริง ๆ แต่ไม่ใช่ทุกคนจะทำได้
ๆ ถูกต้องครับ
นั่นคือตัวอย่างของพนักงานระดับกลางที่อดทนมากๆ แล้วถ้าเป็นระดับผู้บริหารล่ะคะ สเกลความมั่งคั่งจะต่างกันเยอะไหม มีตัวอย่างไหมคะ
มีครับ ชัดเจนเลย อย่างกรณีของ CFO คุณโคเลตเครส เธอเข้ามาร่วมงานกับ NVIDIA ตั้งแต่ปี 2013 ข้อมูลล่าสุดณเดือนมิถุนายน 2024 เนี่ย เธอถือหุ้น NVIDIA อยู่มูลค่าปัจจุบันก็ประมาณ 700 ล้านดอลลาร์ครับ
700 ล้านดอลลาร์
ครับ แล้วนี่ยังไม่รวมที่เธอเคยขายทำกำไรไปแล้วก่อนหน้านี้อีกประมาณ 50 ล้านดอลลาร์นะครับ
โอ้โห สเกลมันต่างกันเยอะจริง ๆ นะคะ
ใช่ครับ คือระดับบริหารนี่ตัวเลขมันกระโดดไปอีกระดับเลย ซึ่งก็สะท้อนมูลค่ามหาศาลที่เกิดขึ้นในระดับบนสุดขององค์กร ถ้าไปเทียบกับ CEO อย่างคุณเจนเซ่นหวางนี่ยิ่งแล้วใหญ่เลยครับ มูลค่าหุ้นที่ท่านถือครองอยู่ตอนนี้คือกว่า 1.14 แสนล้านดอลลาร์
ตัวเลขมันเหลือเชื่อมาก ๆ ค่ะ ฟังดูเหมือนเป็นแดนสวรรค์ของคนทำงานเลย แต่มันมีอีกด้านของเหรียญไหมคะ บรรยากาศการทำงานจริง ๆ เป็นยังไงบ้าง
เป็นคำถามที่ดีมากครับ เพราะแน่นอนว่าเหรียญมีสองด้านเสมอ ก็มีรายงานพูดถึงบรรยากาศการทำงานที่ NVIDIA นะครับว่าค่อนข้างกดดันสูงมาก บางแหล่งใช้คำว่า pressure cooker เลย คือเหมือนหม้อแรงดัน ทำงานกันหนัก ชั่วโมงทำงานยาวนาน
อืม กดดันสูง
แล้วก็มีประเด็นเรื่องพนักงานเก่าๆ ที่เขาร่ำรวยจากหุ้นไปแล้วเนี่ย บางทีอาจจะอยู่ในโหมดกึ่งเกษียณ หรือ semi retirement คืออาจจะไม่ได้ทุ่มเทเท่าเดิม ซึ่งก็อาจสร้างความตึงเครียดในทีมได้เหมือนกัน
น่าสนใจค่ะ ฟังดูเหมือนมีทั้งด้านบวก และด้านที่ท้าทายมาก
แต่สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ คือ ถึงแม้จะมีเสียงบ่นเรื่องความกดดัน ข้อมูลกลับชี้ว่า NVIDIA มีอัตราการลาออกที่ต่ำมากนะครับ แค่ 2.7%เท่านั้นเอง ถ้าเทียบกับค่าเฉลี่ยอุตสาหกรรมที่ประมาณ 17.7%นี่คือต่ำกว่าเยอะมาก
ๆ เอ๊ะ ต่ำขนาดนั้นเลยเหรอคะ ทั้งที่บอกว่ากดดัน
ใช่ครับ แถมล่าสุดปี 2024 ยังได้อันดับ 2 สถานที่ทำงานยอดเยี่ยมจาก Glassdoor อีกด้วย มันก็เลยตีความได้หลายแบบครับ อาจจะมองว่าผลตอบแทนมหาศาลนี่มันเหมือนเป็นยาแก้ปวดชั้นดีทำให้คนยอมทนกับความท้าทาย หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าคนที่เข้าไปทำงานที่นี่ เขาก็รู้อยู่แล้วว่าต้องเจอกับอะไร และยอมรับในวัฒนธรรมองค์กรแบบนี้ตั้งแต่แรก
อืม เป็นไปได้ทั้งสองทางเลยนะคะ สรุปแล้วความมั่งคั่งของพนักงาน NVIDIA เนี่ย เกิดจากการเติบโตของราคาหุ้นเป็นหลักเลย บวกกับแผนการให้ผลตอบแทนอย่าง ESPP และ Stock Grants ที่ออกแบบมาดี แล้วการถือยาวๆ ก็พิสูจน์แล้วว่าสร้างผลตอบแทนระดับเปลี่ยนชีวิตได้จริง ๆ ถึงแม้จะต้องแลกมากับสภาพแวดล้อมการทำงานที่เข้มข้นมากๆก็ตาม
จำนวนมากกลายเป็นเศรษฐีเงินล้านในเวลารวดเร็วแบบนี้ มันจะส่งผลกระทบต่อพลวัตต่อวัฒนธรรมองค์กรของ NVIDIA ในระยะยาวต่อไปยังไงบ้าง อันนี้น่าจะเป็นเรื่องที่ต้องจับตาดูกันต่อไปครับ
น่าสนใจมากค่ะ เป็นคำถามที่ชวนให้คิดตามจริง ๆ ค่ะ